ตีแผ่ความจริงนะครับว่าพระอัครมเหสีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเป็นมอญจริงหรือไม่นะครับ ในภาพยนตร์เรื่องตำนานพระนเรศวรนะครับก็ทรงสถาปนามณีจันทร์ขึ้นเป็นพระอัครมเหสีทำให้นักประวัติศาสตร์บางส่วนโต้แย้งท่านมุ้ยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลนะครับว่ากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีใหญ่มีกฎระเบียบมณเฑียรบาลอันเคร่งครัดการสถาปนาพระมเหสีไม่ใช่ตามพระทัยชอบต้องดูเมืองต่างๆรอบขอบคันธสีมาด้วยเจ้าหญิงองค์นั้นจะต้องมีชาติตระกูลเกี่ยวดองทั้งฝ่ายเหนือและก็ฝ่ายใต้เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงของราชอาณาจักรต้องมีการคัดเลือกอย่างระมัดระวังมิใช่เอาสาวมอญไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้ามาเป็นพระอัครมเหสีได้อย่างไรถ้าเป็นสนมเล็กๆหรือว่าสนมลับก็ยังจะพอเชื่อถือได้ มณีจันทร์ในหนังของท่านมุ้ยนะครับเป็นธิดารับของพระเจ้าบุเรงนองมีฐานะเป็นเด็กวัดเพราะพระมหาเถรคันฉ่องปิดปากเงียบในเรื่องฐานะที่แท้จริงของมณีจันทร์โดยไม่ยอมแพร่งพรายออกไปเลยส่วนพระมเหสีมณีรัตนานั้นเป็นคนเดียวกันหรือไม่ก็ไม่สามารถระบุได้แม้ในจดหมายเหตุของวันวริศก็ไม่ได้ระบุว่านางเป็นมอญพม่าสาวเหนือล้านนาหรือว่าคนไทยกันแน่การที่ไม่มีหลักฐานบันทึกที่แน่นอนก็เป็นอุปสรรคในการศึกษาประวัติศาสตร์นะครับก็ต่างแค่แต่ได้คาดเดาจับแพะชนแกะแล้วก็จินตนาการกันไปเองนะครับอาจจะเพื่อความบันเทิงแต่ความเป็นจริงแล้วอาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ